246 พรหมวิหารสัมปันนา ชินะภัตติปรายนา พรัมมาโนสุทัสสีนามะ สทาโสตถิงกโรนตุโน ขอเราพรหมชื่อว่าสุทัสสี ผู้สมบูรณ์ด้วยพรหมวิหาร ผู้มีความนับถือพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะ จงประทานความสวัสดีแก่พวกข้าพเจ้าในกาลทุกเมื่อเถิด 247 อกนิฏฐาจะพรหมาโนเชฏฐา สัพพคุเนหิจะ ปหินะภวนิสเนหา สทาโสตถิงกโรนตุโน ขอเราพรหมผู้เจริญ ที่สุดด้วยคุณทั้งปวง ชื่อว่าอกนิฏฐา ผู้ละความสิเนหาในภพได้แล้ว จงประทานความสวัสดีแก่พวกข้าพเจ้า ในกาลทุกเมื่อเถิด 248 ปฐมารูปพรหมาโน สัพพรูปะวิราคิโน ชินะภัตติรตาสัพเพ สทาโสตถิงกโรนตุโน ขอเหล่าอรูปภพชั้นที่หนึ่งทั้งปวง ผู้ปราศจากความกำหนัดในรูป ยินดีในการภักดีพระชินเจ้า จงประทานความสวัสดีแก่พวกข้าพเจ้า ในกาลทุกเมื่อเถิด 249 ทุติยารูปพรหมาโน เหฏฐาชานะวิราคิโน ชินะภัตติรตาสัพเพ สทาโสตถิงกโรนตุโน ขอเหล่าอรูปภพชั้นที่สองทั้งปวง ผู้ปราศจากความพอใจในฌานเบื้องต่ำ ยินดีในการภักดีพระชินเจ้า จงประทานความสวัสดีแก่พวกข้าพเจ้า ในกาลทุกเมื่อเถิด 250 ตติยารูปพรหมาโน เหฏฐาชานะวิราคิโน ชินะภัตติรตาสัพเพ สทาโสตถิงกโรนตุโน ขอเหล่ารูปภพชั้นที่สามทั้งปวง ผู้ปราศจากความพอใจในฌานเบื้องต่ำ ยินดีในการภักดีพระชินเจ้า จงประทานความสวัสดีแก่พวกข้าพเจ้า ในกาลทุกเมื่อเถิด 251 จตุถารูปพรหมาโน เหฏฐาชานะวิราคิโน ชินะภัตติรตาสัพเพ สทาโสตถิงกโรนตุโน ขอเหล่ารูปภพชั้นที่สี่ทั้งปวง ผู้ปราศจากความพอใจในฌานเบื้องต่ำ ยินดีในการภักดีในพระชินเจ้า จงประทานความสวัสดีแก่พวกข้าพเจ้า ในกาลทุกเมื่อเถิด บุคคลประเภทรวม 252 เวเทเหปรโคยาเน ชัมพุทีเปกุรุมหิจะ เทวยักขะปิสาเจหิ สัตติงวิชชาธราทโย ขอเราวิทยาธรกับเทวดา ยักษ์ และปีศาจ ในวิเทหทวีป อปรโคยานทวีป ชมพูทวีป และอุตรกุรุทวีป 253 อากาสัตถาจะพรหมาโน ชารัตถาจันตริกขชา ทวิปทาทโยเยสัตตา สทาโสถิงกโรนตุโน อากาสัตถเทวดาและพรหม สัตว์ทั้งหลายมีสัตว์สองเท้าเป็นต้น ผู้ดำรงอยู่ในน้ำ ผู้เกิดในอากาศ จงประทานความสวัสดีแก่พวกข้าพเจ้าในกาลทุกเมื่อเถิด อานุภาพแห่งพระรัตนตรัย 254 มารเสนะวิคาตัสสะ ชินัสสะสุขชายิโน เตโชภเรนะมหตา สทามังคารมัตถุโน ด้วยพระเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระชินเจ้า ผู้ทรงขจัดมารและเสนามาร ผู้เสวยสุขในฌาน ด้วยพลังเดชอันยิ่งใหญ่ ขอมงคลจงมีแก่พวกข้าพระองค์ในกาลทุกเมื่อเถิด 255 นานาคุณวิจิตตัสสะ รูปกายัสสะสัตถุโน สัพพเทวมนุสสานัง มารพันธวิโมจิโน เมตตาภเรนะมหตา สทามังคารมัตถุโน ด้วยอานุภาพแห่งพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ของพระศาสดา ทรงมีพระวรกายอันงามวิจิตรด้วยคุณต่างๆ ผู้ทรงปลดเปลื้องเหล่าทวยเทพและมนุษย์ทั้งปวง ให้หลุดพ้นจากบ่วงมาร ขอมงคลจงมีแก่พวกข้าพระองค์ในกาลทุกเมื่อเถิด 256 สัพพัญญุตาธิกายัสสะ ธัมมกายัสสะสัตถุโน จักขาทยะโคจรัสสาปิ โคจรัสเสวภูริยา เตโชภเรนะมหตา สัพพมังคะรมัตถุโน